สวัสดีครับ ผมชื่อพัทวินองค์สกุล ชื่อเล่นชื่ออาวิน เพื่อนๆสามารถเรียกผมว่าอาวินได้นะครับ วันนี้จะพาไปดูกิจกรรมยามว่างของผมครับ กิจกรรมยามว่างของผมก็ มีประโยชน์กินได้และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในการรีไซเคิลของได้ด้วยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อาวินก็กินนมแล้วเหลือขวดไว้ครับ จะทิ้งไปก็เสียดาย แถมเป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นอาวินก็เลยเอามาตัด เป็นที่อนุบาลต้นไม้ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วนี่คือเปลือกไข่ที่กินแล้วทิ้งครับ ก็เอาไปขยำนะครับนำมาทำเป็นถาดรอง กระถางครับแบบนี้ แถมยังเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นไม้ได้ด้วยครับ จากนั้นก็เอาดินที่ผสมแกลบแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ ดินผสมแกลบ ใส่ลงไปเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอาเมล็ดสลัดนะครับ เมล็ดต้นไม้เมล็ดพันธุ์ของเรา มาโรยเข้าไปเลยครับ สักหนึ่งเม็ดครับ เราก็เทลงมา ก็แกะออกมาครับ แล้วก็เทเมล็ดลงบนมือ สักหนึ่งถึงสองเม็ด แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นเมล็ดของเรา แล้วจากนั้นเราก็ต้องพรมน้ำครับ พรมน้ำให้ชุ่ม รดน้ำอย่างนี้ไว้สักพักหนึ่งแล้วครับ จากนั้นก็รดน้ำอย่างนี้สม่ำเสมอเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ แล้วผักของเราก็จะโตขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้ครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ อาวินก็จะนำผักที่อนุบาลแล้ว โตขึ้นได้นิดนึงแล้ว มาปลูกในกระถางใหญ่ครับ ซึ่งกระถางใหญ่ก็จะใช้ขวดนมและขวดน้ำ ที่เหลือมาทำเป็นกระถางครับแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ ส่วนกระถางอนุบาลที่เหลือนะครับ อาวินไม่ทิ้งครับ อาวินจะใช้กระถางที่เหลือไปอนุบาลพืชรุ่นต่อไปที่จะมาโตเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เยอะมากเลย แล้วอาวินก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใดๆเลยนะครับ มีแต่ปุ๋ยหมักเพื่อผักที่ปลอดสารพิษเพราะเราปลูกเองครับ แถมมีประโยชน์ปล่อยออกซิเจนให้แก่สิ่งแวดล้อมและสามารถรับประทานกินดีมีประโยชน์ได้อีกครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ของพวกนี้ของพวกนี้ก็จะกลายเป็นขยะให้แก่สิ่งแวดล้อม สร้างมลภาวะครับ แต่ถ้าเรามานำมาใช้แบบนี้ เราก็จะได้ทั้งผักและโลกที่สะอาดด้วยครับ และเป็นการลดปริมาณขยะในบ้านด้วยครับ นี่ เพื่อนๆทำอย่างนี้ไปสักสามสัปดาห์ เพื่อนๆก็จะได้ผักที่ รับประทานได้แล้วครับ แล้วจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ผักที่พร้อมกินแล้วนะครับ เนี่ยครับเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเพื่อนๆใช้พื้นที่ในการปลูกนิดเดียวเองครับ เพราะมันโตอยู่ในกระป๋องครับ นี่นะครับคือผักที่พร้อมกินแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือนี่คือผักที่เราเก็บได้แล้วกินได้แล้วครับ เราก็จะถอนมันออกนะครับ โดยการจับที่โคน คว่ำแล้วก็บีบรอบกระป๋องเลยครับ ให้ดินมันออกมาครับ ต้องใช้เวลานิดนึงในขั้นตอนนี้ นี่ครับออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ รากเยอะแยะเลย <coughs> จากนั้นเราก็ต้องนำดินออกครับ เพื่อ เอาต้นไม้มากินครับ ก็ค่อยๆบีบนะครับ ดินจะได้ออกมา นี่นะครับ เด็ดไป เด็ดไป เด็ดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ารากมันจะขาด พอเด็ดออกมาได้แล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เหลือโคนรากแค่นิดเดียวเอง เราก็จะนำไปแช่น้ำสะอาด เป็นการล้างครับ ล้างดินออก แต่เรายังกินไม่ได้นะครับ ต้องนำไปปรุงอาหารก่อน กดลงไป เห็นไหมครับ ผักสะอาดขึ้นเร็วครับ <coughs> แล้วต่อไปนะครับ ดินที่เหลือ ก็จะอยู่ในนี้ครับ ซึ่งรากพวกนี้นะครับ เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยครับ แล้วก็สามารถนำดินพวกนี้เลยครับ ไปปลูกพืชรุ่นต่อไปต่อไปได้ เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ เห็นไหมครับ เท่ากับว่าเราไม่เสียอะไรไปจากการทำเกษตรแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับ กิจกรรมยามว่างของอาวิน ทั้งช่วยลดโลกร้อน เพิ่มแก๊สออกซิเจน ลดขยะในบ้าน แล้วเราก็ได้ผักมากินนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือกิจกรรมยามว่างของอาวิน ถ้าเพื่อนๆมีกิจกรรมยามว่าง ที่เจ๋งๆ ก็เอามาฝากอาวินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย